สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Prepare 3D เวอร์ชัน4.5 นะครับ กับเครื่องบิน Airbus A320 CFM ซึ่งตัวนี้จะเป็น Add-on ของ Flight Sim Lab นะครับ เป็น Payware ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 79 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปซื้อได้ในหน้าเว็บของ Flight Sim Lab เลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับ Flight Sim หรืออะไรสามารถสอบถามเข้ามาได้ในคอมเมนต์หรือ private message ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง information ไว้ให้ด้านใต้นี้เลย โอเคครับ วันนี้จะมาทำการสอนการบินเบื้องต้นของ Flight Sim Lab Airbus A320 นะครับ ซึ่งคลิปผมจะทำแยกหลาย part แน่นอนนะครับ หลังจากนี้จะมีเรื่องของ Add-on อื่นๆอะไรด้วย แต่เบื้องต้นผมจะสอนเรื่อง Flight Sim Lab จนจบถึงขั้น Landing ก่อน ซึ่งคลิปอาจจะแบ่งเป็นหลาย part หน่อยนะครับ ใน part เดียวอาจจะเวลาไม่พอในการสอน ซึ่งวันนี้ขั้นต้นผมจะมาสอนตั้งแต่การเตรียม Cold and Dark State ถึงก่อน before pushback นะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย โอเคครับ นี่คือหน้าตา cockpit ของ Airbus A320 นะครับ ที่เห็นมืดดำอย่างนี้เพราะว่ามันเป็น Cold and Dark State ผมจะพยายามสอนให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ในทางการบิน เราจริงๆเราจะมีนักบิน 2 คน แต่ว่าใน simulator เราจะบินเพียงแค่คนเดียว เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราต้องทำด้วยตัวเองหมดในนี้ครับ โอเคครับ มาต่อกัน โอเคครับ ขั้นตอนแรก สิ่งที่เราต้องทำคือการเปิดแบตเตอรี่นะครับ ขั้นตอนนี้เรียกว่า Preliminary Cockpit Preparation นะครับ อันนี้คือศัพท์ทางการบิน ถ้าใครไม่เข้าใจก็ไม่ต้องสนใจ ดูแค่จำแค่ขั้นตอนในการ ว่าผมกดปุ่มไหนพอตรงไหนคืออะไร ผมจะอธิบายว่าให้เป็นขั้นตอน จะไม่ลงลึกรายละเอียดถึงเทคนิคมาก เพราะว่าจริงๆมีพี่ในกลุ่ม Flight Sim เขาได้ทำรายละเอียดเอกสารเกี่ยวกับตัว Flight Sim Lab ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านใต้คลิปไว้เช่นกัน เผื่อใครที่สนใจมากขึ้น สามารถโหลดไปอ่านกันได้เลยครับ ศึกษาด้วยตัวเองได้ ไม่มีปัญหา ส่วนในคลิปนี้ผมจะสอนแบบให้เข้าใจง่ายมากที่สุด โอเคครับ ขั้นตอนแรกเรามาเปิดแบตกันก่อนเลย แบต1แบต2ครับ จะเปิด 1 หรือ 2 ก่อนก็ได้แล้วแต่ พอใจเลยครับ โอเคครับ หลังจากนี้ เมื่อเราเปิดแบตเครื่อง จะยังมีไฟฟ้าไม่เพียงพอในการ Start up แน่นอน เราต้องเรียกไฟเพิ่ม ซึ่งการเรียกไฟเพิ่มมันสามารถเรียกได้ 2 ทางคือ เราจะเรียกจาก external power ปุ่มนี้ หรือว่า เราจะ start จาก APU Master Switch ก็ได้นะครับ โอเค ในกรณีนี้ผมจะเรียกจาก external power ก่อน เพราะว่าไฟฟ้าจะรันเข้าทันทีเลย โอเคครับ ตอนนี้ไฟก็จะรันติดเข้ามาอย่างเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรารอประมาณ 40 วินาทีเพื่อให้ ตัวคอมพิวเตอร์ของเครื่อง Start up ครับ Boot up ก่อน เมื่อเครื่อง Start up หรือ Boot up เสร็จจะมีเสียงสัญญาณเตือน alarm ดังเตือนขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราต้องใจเย็นสักนิดหนึ่ง โอเคครับ มีเสียง โอเคครับ หลังมีเสียงที่ดัง ป๊อกป๊อกตะกี้ไป2ที ถือว่าเป็นการ boot up ของตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ มาต่อกันที่ขั้นตอนต่อไปคือ การ test ระบบ ไฟต่างๆ ขั้นแรกเรามา test APU Fly Test กันก่อนเลย กดค้างไว้ครับ แล้วเราก็มาดู ว่าที่หน้าจอ ECAM มี alarm เสียง alarm เตือนไหม หน้าจอ ECAM มีขึ้นให้ test ไหม แล้วเราก็ปล่อยได้ครับ Master Warning ดังก็ถือว่าโอเคครับ ทุกอย่างปกติดี อันต่อไปเราก็มาเช็ค Cockpit Oxygen เขียวไหม โอเค 1,680 แรงดันอยู่ที่ 1,680 โอเคครับ ควรอยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ ถูกต้อง ต่อไปเราเช็คไฮดรอลิก ว่าที่เขาเติมไว้อยู่ในสีเขียวไหมโอเค ถ้าเป็นสีเขียวถือว่าใช้ได้ แล้วก็ ปริมาณน้ำมันเครื่องของ Engine Standard ต้องมีขั้นต่ำต้องมี 11 ขึ้นไปนะครับ น้ำมันเครื่อง Engine ถึงจะถือว่าโอเคในนี้มี 17.5 โอเคครับ 7.5 ผ่านครับ หลังจากเสร็จขั้นตอน Pre-flight Limitation นักบินก็จะไป walk around รอบเครื่องนะ ถ้าเป็นของจริง แต่เราจะข้ามขั้นตอน walk around ไปเลยมาถึงขั้นตอน cockpit preparation โอเคครับ เราจะมาเริ่มกันที่ overhead panel overhead panel จะแบ่งเป็น 3 โซน 1 2 3 ซึ่งเราจะทำไล่ขึ้นมา 1 2 3 อย่างนี้ คอนเซปต์ของ Airbus จะเรียกว่า Dark Cockpit นั่นก็คือหากไม่มีอะไรหรือไม่มีอะไรผิดปกติปุ่มสวิตช์ต่างๆในห้อง Cockpit เนี่ย จะต้องไม่มีไฟติดโชว์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นอะไรที่ไฟติดอยู่อะเรากดไปให้หมด แต่ไฟสีขาวนะ all white light ต้องเคลียร์ all white light โอเคครับ ไปกันเลย แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะต้องเช็คตัว Ground Control กดเปิดเป็น on ผมซูมให้ กดเปิดเป็น on สีฟ้าอย่างนี้ปั๊บ CVR test เป็นการ test Cockpit Voice Recorder ครับ ถ้ามีเสียงตื้ออย่างนี้แปลว่าโอเคใช้งานได้ ขั้นตอนพวกนี้มันเป็นการ อุ้ยโทษครับกดผิด มันเป็นการ test ระบบของเครื่องบิน ว่าระบบของตัวเครื่องบินน่ะพร้อมใช้งานไหม โอเคครับ ไปต่อกันเลย Evacuate สับจากฝั่งกัปตันอย่างเดียวให้ไปเป็นกัปตัน and purser เพื่อลูกเรือก็จะได้ทำการ evacuate ผู้โดยสารเหมือนกันได้ อันนี้เดี๋ยวผมขออ่านสักครู่นะ ปรับไปที่ อ๋อ กรณีฉุกเฉิน หัวหน้าพนักงานต้อนรับจะได้สามารถเปิดสัญญาณสั่งอพยพได้จากภายใน cabin อ๋อ โอเคครับ เข้าใจละ ต้องอ่านเหมือนกันผมก็จำไม่ค่อยได้ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็มาเปิด IRS ADIRU สับ 1 เป็น nav รอ on bat ไฟ on bat ดับ รอไฟ on bat ดับนะครับ ดับแล้ว โอเค ไฟ 2 ปรับเป็น nav ไฟ on bat ไฟ on bat ดับครับ IRS 3 สับเป็น nav on bat โอเคครับ เรียบร้อย ดับแล้ว ส่วนนี้ เป็น Voice Recorder ของ ตัว Radio Transmitter ของตัวเครื่องบินนะครับ เราก็สับไว้ตามที่เราต้องการ จะมีช่อง VHF1 แล้วก็ Interphone Cabin PA โอเคครับ Tank Fuel Pump เราจะสับตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้ หรือจะตั้งแต่ ตอนหลังก็ได้ แต่อย่างที่ผมบอก Clear White Light ซึ่งในกรณีนี้ผมจะกดไปก่อนเลย แต่ส่วนตัวผมจะมีวิธีกดในตอนหลังเหมือนกัน โอเค อันนี้ไม่เป็นไรผมกดไปก่อนเลยนะครับ Clear All White Light ตรงนี้ผมบอก กดไปได้เลยไม่มีปัญหา Pack Flow Air Condition ใช้ Pack Flow จะใช้ตามจำนวนผู้โดยสาร ก็แล้วแต่จำนวนผู้โดยสาร ถ้าผู้โดยสารน้อยเราก็ใช้ low ผู้โดยสารปานกลางใช้ normal แต่วันไหนอากาศร้อนจัดๆผู้โดยสารเต็ม อย่างนี้เราก็ใช้ high ได้เลย โอเค กรณีนี้ผมเซตไว้กลางๆ คือ normal ไปเลยนะครับ อย่าเอาไว้ light external light cabin ทุกอย่างเช็คหมด อันนี้เป็น internal light overhead integrate light เปิดได้เลยครับ เปิดได้เลย ไฟก็จะติดเห็นให้เป็นอย่างนี้อย่างสวยงาม ที่เราเคยเห็น seat belt sign เรา on nav light 1 คือ nav light จะมี 1 กับ 2 แตกต่างกันยังไง ก็คือมันเปลี่ยนชุดสายไฟในการใช้แค่นั้นเอง ถ้าชุดสายไฟ 1 เสีย เราก็สับไปใช้ 2 แค่นั้นครับ Strobe Light Auto ก็คือเมื่อเครื่องบินของเราทำการ Airborne ขึ้นจากรันเวย์ ไฟ Strobe Light ที่กระพริบข้างปีกสองข้างจะกระพริบ auto เลยครับ เราไม่ต้องทำการสับเป็น on โอเคครับสำหรับ Overhead Panel ตอนนี้เราก็เช็ค ไฟ White Light Clear All แล้ว ก็ไม่มีปัญหา เราไปที่ขั้นตอนต่อไปเลยครับ ซึ่งจริงๆขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ set MCDU หรือตัว CMDU ของ Airbus นะครับ แต่ว่าเรา จะข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อน เพราะว่า มันค่อนข้างมีรายละเอียดเรื่องของ ตัวระบบ CMDU แล้วก็ ระบบ อุ้ย เจ้าครับ ระบบ ECA ระบบ ECA ของตัว Airbus ซึ่งผมจะสอนทั้งหมดเลย ว่ามันใช้ยังไง เลยขอข้ามแยกไปเป็นอีกคลิปเลย ผมจะแยกออกไปเป็นอีกคลิปเลยละกัน เพื่อความสะดวกของผม แล้วมันจะมีตัวการปรับ option ของเครื่องบินด้วย ซึ่งผมจะสอนอยู่ในคลิปเดียวกันหมดเลย แยกเป็นตัว CMDU ของ Flight Sim Lab ไปเลยนะครับ ในกรณีนี้ผมขออนุญาตข้ามไปก่อนเป็น Cockpit ล้วนๆเลยที่ผมจะสอนในวันนี้ อ๋อโอเค การ เปิด MCDU คือการกดไฟ Right Turn On ค้างไว้ 2 นาที กดค้างไว้อย่างนี้นะครับ แล้วไฟติดขึ้นมา พอหน้าจอติดก็สามารถใช้งานได้แล้ว โอเคครับ หลังจากนี้ เราก็จะมาเซตกันตรงที่ MCP Panel ต่อ อันนี้มัน MCP Panel มันจะเป็นศัพท์ของทาง Boeing นะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าทาง Airbus อ่ะเขาจะเรียก ทั้งหมดเนี้ยว่าอะไร EFIT ตรงนี้จะเรียกว่า EFIT Panel หรือเปล่า นะ ผมขออภัยในจุดนี้ด้วยถ้าผิดพลาดประการใดไป โอเคครับ EFIT Panel ซึ่งเราก็ จะเซตโชว์ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือ อ๋อ กัปตัน EFIT Control โอเค Waypoint VOR NDB หรือ Airport แล้วก็เซตได้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตอนหลังเพราะอันนี้จะใช้ในตอน พวกนี้จะใช้ในตอนบินซะส่วนใหญ่ อันนี้จะเป็นเซตคร่าวๆ set range ระยะ 40 range จะเป็นหน่วยจะเป็น nautical mile หมดนะครับในทางการบิน ส่วน QNH เราเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมจะสอนเซต cockpit ล้วนๆก่อนเลย ซึ่ง Airbus นี่ถือว่าง่ายที่สุดแล้วสำหรับการ เตรียม cockpit นะครับ โอเค เรามาตรงที่ Pedestrian ในโซนนี้เราจะเรียกว่า Pedestrian ทั้งหมดนี้นะครับ มาตรงที่ Radio Panel เราก็ turn interphone on turn cabin on turn PA on Light เราก็ turn ลืมไปเลย ตรงนี้ข้างใต้เนี่ยมันจะมีปุ่มแง่งๆนี่อยู่ เราสามารถ turn on light ได้ครับ ผมก็ลืม สอนไป โอเคครับ อันนี้ คือ Throttle Control ตัวเร่งคันเร่งของเครื่องบิน ซึ่งผม ยังไม่ได้ start engine เลยสามารถเร่งให้ ดูได้ ไม่มีปัญหา โอเคครับ อันนี้ คือ speed brake จะเป็น ที่ช่วยในการลดความเร็วบนอากาศและ ตอน landing หรือกรณีที่ต้อง หยุด การ ขึ้นฉุกเฉิน ส่วนนี้คือ flap ครับ เป็นอุปกรณ์ ที่อยู่ตรงปีกช่วยในการสร้างแรงยกของเครื่องบิน อันนี้พูดให้เข้าใจง่ายที่สุดนะ ถ้า พูด ในศัพท์เชิงลึกผมกลัวคนทั่วไปจะไม่เข้าใจ พยายามที่จะอธิบายให้มันเข้าใจง่ายที่สุด เลยครับ อันนี้คือ Weather Radar ซึ่ง เมื่อเราเปิดตัวสวิตช์ ของตัว Weather Radar เนี่ย เราจะสามารถใช้ดู สภาพอากาศจาก หน้าจอได้ ซึ่งมันจะลิงก์กับตัวโปรแกรม ที่โหลดสภาพอากาศเป็น add-on เสริมของตัวโปรแกรม Prepar 3D ชื่อว่า Active Sky เป็น add-on เสียตังค์ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่ง ข้ามไปก่อนเลยครับ โอเคครับ ส่วนอันนี้คือ TCAS อุปกรณ์ช่วยในการ Prevent Collision Between Aircraft คือ ลดอุบัติเหตุระหว่างเครื่องบิน เป็นการเครื่องบินจะส่งสัญญาณหากัน ทำให้เครื่องบินเนี่ย คุยกันแล้ว หักเครื่องหนีออกจากกัน เพื่อไม่ให้เครื่องบินชนกัน ซึ่ง ตัวเครื่องมันจะโชว์ที่หน้าจอเรดาร์เราด้วยถ้าหากอยู่ในระยะที่อันตรายหรือในระยะที่ใกล้ เมื่อเราเปิดตัว transponder switch และก็เป็น อุปกรณ์ที่ ATC หรือ Air Traffic Controller หอบังคับการเนี่ยเขาใช้ในการดูเราจากหน้าจอเรดาร์ด้วยว่าเรากำลังบินอยู่ตำแหน่งไหนหรือ position ไหน จุดไหนของแผนที่หรือในประเทศอะไรอย่างนี้ครับ โอเคครับ สำหรับขั้นต้นตอนนี้ ตัว Prepare Cockpit อาจจะยังไม่สมบูรณ์ 100% จนสามารถถอยหลังได้เพราะผมยัง ขอติดเรื่อง FMGC CMDU ของตัว MCDU ของตัว Airbus A320 กับตัว ACARS ด้วย เพราะว่า มันจะเป็นตัวเชื่อมต่อ เมื่อเราเซตตรง MCDU ของ Airbus เสร็จปั๊บ เราจะสามารถทำการ ถึงจะสามารถทำการ pushback ถอยหลัง แล้วก็ทำการแท็กซี่เพื่อขับ ไป วิ่งขึ้นบนทางวิ่งได้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปขั้นต้นนี้เป็นการ สอน เบื้องต้นเลยในการ เตรียมห้อง cockpit หรือห้องนักบินสำหรับการบินเครื่องบิน Airbus A320 ของตัว Add-on Flight Sim Lab นะครับ ถ้าหาก ในคลิปนี้ผมพูดอะไรหรือผิดพลาดประการใดในศัพท์ ไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะบางทีอาจจะติดขัด ในคลิปนี้คือคลิปแรกโปรดติดตามคลิปต่อไปครับผมครับ